ฟิลเลอร์ใต้ตาเป็นก้อน อยากสลายแต่ว่ากลัวว่ามันจะโบมากกว่าเดิมนะกลัวเบ้าตามันจะลึกมากกว่าตอนก่อนฉีดฟิลเลอร์นะบางคนกลัวเขียวกลัวช้ำนะ การสลายฟิลเลอร์ใต้ตา มันจะมีทั้งหมด 2 วิธี วิธีแรกคือใช้เข็มแหลมแบบนี้นะเข็มแหลมแบบนี้นะเข็มคมแบบนี้ วิธีที่ 2 คือใช้เข็มทู่แบบนี้นะ การสลายที่ ทำให้เกิดการช้ำน้อย คือการใช้เข็มทู่แบบนี้นะจ๊ะนะ ทำไมถึงเกิดการช้ำน้อย เพราะว่ามันเป็นการเปิดรูตรงนี้นะเปิดรูตรงนี้นะแล้วก็แทงเข้าไปตรงนี้ โดยที่ความยากอยู่ตรงที่แพทย์จะต้องสามารถคลำฟิลเลอร์ได้นะคะแล้วก็รู้ว่าฟิลเลอร์จุดที่มันเป็นก้อนมันอยู่ชั้นไหนนะ ส่วนมากมันก็อยู่ใต้ชั้นหนังแท้นะที่มันเป็นก้อน หรือบางครั้งอาจจะอยู่ลึกลงไปหน่อย อาจจะอยู่เข้าไปในชั้นไขมันชั้นบนๆนะจ๊ะโดยแพทย์เนี่ยจะต้องมีความสามารถในการที่รู้ชั้นที่ฟิลเลอร์ที่เป็นก้อนมันอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็ วางค่อยๆสอดเข็มเข้าไป แล้วก็วางนะวางตำแหน่งยาสลายให้ตรงกับตำแหน่งที่มีฟิลเลอร์เป็นก้อนนะจ๊ะโดยที่พยายามใช้ยาสลายให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะคะโดยที่สลายแล้วเนี่ยฟิลเลอร์มันหายไปแบบพอดีนะคะตัวยาไม่กระจายออกไปมากเกินไปนะซึ่งผลลัพธ์ในการสลายเนี่ย แต่ละคนนะจะมีผลลัพธ์หลังจากสลายแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยตอบสนองกับเอนไซม์ที่ใช้ในการสลายฟิลเลอร์ไม่เท่ากันนะเนื้อเยื่อบางคนเนี่ยนะโดนเอนไซม์จากยาสลายฟิลเลอร์เข้าไปนิดเดียว แต่มันก็ยุบไปเยอะนะแต่บางคนมันก็ยุบไปน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องค่อยๆทำนะครับสลายครั้งแรกเนี่ยอาจจะลองสลายดูก่อนนะคะแล้วก็นัดมาอีกประมาณสัก 7-14 วันนะคะถ้าให้ชัวร์ๆก็คือ 14 วันนะ ทีนี้การสลายวิธีนี้โดยใช้เข็มทู่นะมันจะไม่ค่อยเขียว มันจะไม่ค่อยช้ำนะคะนะที่หมอทำมาตั้งแต่ทำมาก็ไม่มีเขียวไม่มีช้ำเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้รับปากว่าจะไม่มีเขียวไม่มีช้ำ100%นะ วิธีนี้ก็อาจจะโบน้อยกว่าวิธีอื่นเพราะว่าเราใช้ยาปริมาณน้อย เน้นว่าเราสามารถวางเข็มเข้าไปในจุดที่มีฟิลเลอร์อยู่ได้ค่อนข้างแม่นยำนะคะมันก็เลยไม่ค่อยมีการสลายเนื้อเยื่อข้างเคียงไปด้วยนะคะเข็มแหลมมันเป็นการปักเข้าไปทะลุผิวหนังเข้าไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันโดนเส้นเลือดที่อยู่ข้างในนะคะมันก็อาจจะเกิดการเขียวช้ำได้นะคะแล้วก็การใช้เข็มแหลมบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถ กำหนดชั้นนะที่ต้องการสลายได้ชัดเจนนะคะคือถ้าเราใช้เข็มทู่เนี่ยส่วนมากนะเข็มเนี่ยมันจะไปอยู่ใต้ชั้นหนังแท้ได้ค่อนข้างไม่ยากถ้าเราชำนาญนะครับแต่ว่าถ้าใช้เข็มแหลมเนี่ยนะการกำหนดจุดนี้นะมันจะค่อนข้างยาก และมันจะต้องมีการทิ่มเข็มหลายรอบ การทิ่มเข็มหลายรอบก็เพิ่มโอกาสการเกิดการเขียวช้ำได้นะครับทีนี้เมื่อสลายไปแล้วนะครับ นานแค่ไหนถึงจะมาเติมใหม่ก็ประมาณ 14 วันนะคะ เติมใหม่เนี่ยเราก็ต้องมาดูที่ผิวหนังเรา ถ้ายังเชื่อมั่นในฝีมือหมอ ก็ สลายแล้วมาเติมฟิลเลอร์แบบอ่อนนะคะนะถ้าหนังไม่บางนะคะ หรือไม่ถ้าใครกลัวเป็นก้อนอีกก็เติมเป็นตัว non cross link hya นะคะนะเป็นตัวที่ไม่มีตัว cross link นะคะโอกาสเป็นก้อนก็จะน้อยแทบจะไม่มีเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครกลัวเป็นก้อนมากๆก็เติมเป็นไหมน้ำแทนนะคะอันนี้แทบจะไม่เป็นก้อนเลยนะคะโอเคนะคะ